ผมไม่เห็นอยากเห็นเลยครับ
นะครับ อ่านแถลงการณ์จาก
รวมตัวของมหาชน ลามไปถึงการอนาจารโป๊จนถึงอุบัติเหตุเสมอ ส่วนของเวทีที่สำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลาทำให้กลุ่มเด็กวัยรุ่นต่างๆที่มาซึ่งล้วนคือประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาคุมเข้มเวทีประเพณีอันดีงาม จะได้สูจะได้สมญานามเช่นใด ข้อหก ผู้เมืองเชียงใหม่มองเห็นโอกาส
ครับ ครับ ครับขอป้ายกันนะครับ ครับ ป้ายขอขอป้ายอยู่ข้างหลังครับ ใจนะครับแล้วก็วันนี้มีน้องๆเยาวชนนะครับ ที่อยู่ในเขตเมืองเชียงใหม่นะครับ
ไม่เพียงในเมือง อำเภอรอบๆด้วยเทศบาลรอบๆด้วยฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่การทางวัฒนธรรม เราไม่ต้องการโป๊เปลือย ฮะไอเล่นทะลึ่งตึงตังไปที่อื่น